ทุกคนมีนกแก้วมาคอด้วยเข้าไปดูไหมเข้าไปดูได้ไหม อันนี้เงียบเลยนะเนี่ยเราก็ดูอุ้ยกัดมือเดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะกินอะไรดี คือมันหอมมากจนไม่รู้ว่าแบบกินยังดีวะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับโมนะคะมื้อนี้โมจะพาทุกคนมาปิคนิคริมน้ำกันเนื่องจากที่แบบโมต้องเดินทางโหดมาแบบต่อกันหลายมื้อคือบอกเลยว่าเมื่อยก็เลยจะมาหาที่แบบว่าพักผ่อนบรรยากาศชิลๆแบบนั่งกินลมชมวิวบรรยากาศดีพระอาทิตย์ตกดินเดี๋ยวโมจะมาเริ่มเอาอุปกรณ์ออกมาไปเริ่ม ภาพที่เห็นแบบว่าไปแคมปิ้งสวยๆนี่เบื้องหลังคือต้องมาตอกขาโต๊ะโป๊ะๆสินะทุกคน เก้าอี้ก็จะมีแบบตัวใหญ่กับตัวน้อย บางเทื่อการพักผ่อนก็ต้องการแค่แบบสถานที่งามๆนั่งซื่อๆแล้วก็เบิ่งคนใช้ชีวิตไปก็เป็นการพักผ่อนที่แบบดีอีกอย่างหนึ่งเป็นการแบบ reset ร่างกายฟื้นฟูจิตใจอยู่กับธรรมชาติกับเสียงนกเสียงกา นอกจากที่เราจะฟื้นฟูดูแลจิตใจร่างกายแล้วโมก็บ่ลืมที่จะดูแลผิวหน้าคือกัน เพราะว่าโมอะคือเดินทางหนักมาก ต้องแบบเจอทั้งแดดทั้งลมทั้งมลพิษอิหยังต่างๆหลายอย่างก็เฮ็ดให้หน้าโมต้องแบบเยินกลับมาแล้วพอมีเวลาว่างโมก็จะอยากจะแบบฟื้นฟูผิวหน้า reset ผิวหน้าให้มันดีขึ้นกว่าเก่า ช่วงนี้โมก็เลยเลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของ Garnier 3 ตัวนี้ Garnier สีแดง Garnier สีเหลือง Garnier สีชมพู แต่ละสีเขาก็มีคุณสมบัติแตกต่างกันออกไป ต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นหยังโมคือเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ของ Garnier ก็คือเกิดจากคือโมเป็นคนที่เดินทางดู๋แล้วโมต้องเข้าเซเว่นเพื่อซื้อของกินของใช้อยู่ตลอด ซึ่งโมเห็นแบบคือโมเข้าเซเว่นหลายหม้องแล้วโมจะมักไปย่างเบิ่งครีม ซึ่งโมก็เห็น Garnier 3สีนี่คือเบิดตลอดเลยอะคือแบบถ้าบ่เบิดก็เหลือแค่ซองเดียวอย่างละ2ซองอย่างละซองอย่างประมาณนี้โมก็เลยคิดว่าห่วยคือขายดีแท้นี่ก็เลยเดี๋ยวลองซื้อมาใช้เบิ่งเลยมื้อนี้เลยหยิบมา3สี3ซองจำง่ายๆเลยเด้อถ้าผู้ใดจะเข้าไปซื้อก็คือจำแค่ว่า Garnier สีเหลืองนี่เซรั่มตัวนี้จะเป็นเซรั่มที่เป็นวิตามินซีจะช่วยลดเลือนจุดด่างดำผู้ใดที่มีจุดด่างดำหลายๆให้ใช้สีเหลืองสำหรับคนที่คิดว่าถ้าผิวแพ้ง่ายใช้ได้บ่โมนี่เป็นคนที่แบบแพ้ง่ายมากโมก็ใช้ได้ทุกคนก็น่าจะใช้ได้ถ้าโมใช้ได้นะ ตัวต่อไปสีชมพูเลย Garnier ซากุระแล้วก็ไฮยาลูรอนก็คือจะช่วยให้ผิวเราแบบว่า glow ๆใสๆอิ่มน้ำคือจั่งแบบสาวเกาหลีผู้ใดที่ผิวแห้งเนี่ยโมแนะนำเป็น Garnier สีชมพูตัวนี้จัดเลยรับรองผิวแบบจะนุ่มจะฟูจะแบบอิ่มแบบคือจั่งแบบวันนี้ฉันกินน้ำ8แก้วต่อวันนะแต่บ่แม่นแค่ใส่ตัวนี้ล่ะผิวอิ่มน้ำได้ ตัวสุดท้ายนะคะ สีแดง ตัวนี้เขามีโปรคอลลาเจนเข้มข้นถึง 10 เท่านะคะสำหรับใครที่แบบว่าอยากแบบหน้าเด็กหน้าเด้ง ผิวนุ่ม ผิวเนียนเหมือนก้นเด็กนะคะ ก็ต้องเป็นสีแดงแล้วแหละ ผู้ใดมักตัวใดก็ไปลองเลือกใส่เบิ่งผิวแบบใดก็3สีเหลืองชมพูแดงด้วยจ้า โมใส่มาประมาณ 1 2 3 4 ประมาณ 3-4 มื้อแล้วแล้วโมจะลองใส่ให้ครบแบบอาทิตย์หนึ่ง <laughs> โมอยากเห็นผลลัพธ์มันว่าจะได้ตามคำเคลมมาบ่เดี๋ยวเรามาติดตามผลลัพธ์กัน แต่ว่าตอนนี้ชิลๆไปก่อนบรรยากาศก็ดี บางคนเบิ่งคลิปอาจจะรู้ว่าหม้องนี้หม้องใดแม่นบ่เออนั่นละหม้องนั้นละหม้องนั้นละ <laughs> ว่าทุกคนอาจจะเคยมานะ เป็นหม้องที่แบบที่ที่คุณก็รู้ว่าที่ไหนเออเดี๋ยวโมนั่งเล่นจักคราวเดี๋ยว ไปเบิ่งก่อนว่าสิจั่งใดต่อ อาจจะค่ำแล้วก็กลับเลยหรือว่าอาจจะค่ำแล้วหาของกินก็ได้ทุกคน ทุกคนมีนกแก้วมาคอด้วยดูดิ เข้าไปดูไหมเข้าไปดูได้ไหม สวยมาก เออโมมีกระดุมนะคะ น้องชอบมาก แต่มันแบบจะแบบจั๊กจี้แบบสบายๆเหมือนมีอะไรมันจิ๊กๆๆเราอะแต่มันไม่เจ็บนะ ดีอะ แต่อันนี้เงียบเลยนะเนี่ยเราก็ดู กัดมือ มันน่ารักมากเลยอ่ะเพิ่งเคยเห็นด้วย แล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่ามันค่ำแล้วไปทุกคนนะคะ ตรงนี้เขาจะมีแบบเหมือนเป็นตลาดเล็กๆด้วยนะคะ ก็จะมีจักรยานให้เช่าด้วยน่าจะ 20 บาทมั้ง แล้วก็จะมีร้านค้ามากมาย คือแบบมาฝากท้องที่นี่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูก่อนว่าจะกินอะไรดี คือมันหอมมากจนไม่รู้ว่าแบบ กินยังดีวะ ที่นี่คนเยอะมากเลยนะ คนชอบแบบมาแบบเดินเล่นมาปั่นจักรยานแล้วก็มากินข้าวที่นี่เลยอะไร กลับบ้านไปก็ไปอาบน้ำนอนเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันเลยนะคะ ซื้อเสร็จแล้วก็กลับบ้านไปกินที่บ้านกันนะคะ Morning นะคะทุกคนเอาล่ะเดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาทาครีมกัน มันจะมีอยู่3สูตรแม่นบ่แต่ว่าโมจะเลือกใส่เป็นสีเหลืองกับสีชมพูเป็นยามมื้อเช้าเพราะว่าโมอยากเน้นแบบว่าพวกลดรอยดำแล้วก็ผิวหนากระจ่างใสประมาณนี้ก็เลยใส่ตัวนี้คู่กันยามมื้อเช้าแล้วก็สีแดงโมจะใส่เป็นยามมื้อแลงเพราะว่าสีแดงเนี่ยจะบำรุงเข้มข้นเดี๋ยวมาเบิ่งเนื้อเซรั่มของเขา ทุกคนเห็นไหมคะจะเป็นเนื้อ นี่เลยใสๆ แล้วก็คือซึมไวมากนะคะกลิ่นคือแบบว่าหอมมาก แล้วก็ทาลงไปเลย ก็จะเห็นได้ว่านะคะหน้าสดก็ค่อนข้างที่จะมีรอยค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่เป็นสิวอะแต่ว่าถ้าได้กันนี้ตัวนี้มาช่วยก็ช่วยเรื่องรอยได้เยอะเหมือนกันนะคะแล้วก็ต่อด้วยสีชมพูนะคะ ตัวนี้เลยเดี๋ยวมาดูตัวเซรั่มนะคะของซองสีชมพูกันโอ้ยกลิ่นแบบว่าหอมมากขนาดแบบ ยังไม่ได้ทาเลยนะคือแบบแค่เปิดออกมากลิ่นคือหอมมากเป็นเนื้อเซรั่ม เดี๋ยวจะขึ้นรูปเปรียบเทียบนะคะ ตอนที่แบบว่าก่อนใช้นะคะ แล้วก็หลังใช้มาสักระยะหนึ่งนะคะ ว่าผลลัพธ์มันเป็นยังไง ก็คือว่าถ้าเราใช้แล้วเราไม่ได้เปรียบเทียบหรือว่าถ่ายรูปไว้อะเราจะไม่รู้ว่ามันดีขึ้นไหมหรือมันแย่ลงไหมอะไรอย่างงี้เดี๋ยวโมขึ้นรูปให้ดูนะคะ นี่เลย โมก็ถือว่าเขาค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งด้วยราคาที่แบบไม่แพงแล้วก็ผลลัพธ์ดีขนาดนี้มันก็น่าสนใจ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆวิธีการใส่ของโมเพราะว่ามันมี3ตัวอาจจะบ่ได้ใส่ร่วมกันเบิดเทื่อเดียวเราก็จะไปเน้นว่าเราอยากได้ซอยเรื่องอีหยังณขณะนั้นตอนนั้นเช้าแลงแบ่งหรือว่าผู้ใดที่มีสกินแคร์ที่ใส่อยู่แล้วอยาก add Garnier เข้าไปเพิ่มแบบว่าซอยแบบเฉพาะจุดจั่งซี้ก็ได้เลยเพราะว่าใส่ง่ายบ่อุดตันเนื้อเซรั่มเขาบางเบาบ่อุดตันแน่นอนถ้าโมใส่ได้อะทุกคนก็ใส่ได้คือกันทาไปเลยจ้า โอ้นุ่มมากชุ่มชื้นนี่นะคะ ของโมจะใช้เป็นคู่นี้ตอนเช้านะคะ สีเหลืองกับสีชมพูตอนเช้านะคะ แล้วก็เป็นสีแดงตอนเย็นนะคะ เป็นบำรุงเข้มข้น แต่ว่าบางวันโมก็จะใช้สีแดงกับสีเหลืองในตอนเย็นนะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้างเพราะว่าตอนนี้บรรยากาศฝนเริ่มมาแล้วนะคะโอเคค่ะเจอกันค่ะ ทุกคนไหนๆมื้อนี้เราก็ออกไปไสบ่ได้แล้วเดี๋ยวโมจะพาทุกคนมาเฮ็ดก้อยขั่วคือว่าได้ซื้อเนื้อมาที่แรกมื้อนี้ว่าจะพาทุกคนออกไปข้างนอก แต่ว่าเมื่อกี้มันครึ้มมากโมก็เลยแบบบ่อยากไปแล้วอ่ะเดี๋ยวพาเฮ็ดกับข้าวดีกว่าเพราะว่าได้เนื้อมาเดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะปรุงเสร็จแล้ว ได้เลยอ่ะชิม ชิม ใส่จานเลยจ้า โมมักซดน้ำโมก็เลยใส่น้ำหลายเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวกันนะทุกคน ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้โมอยู่ที่กลางทุ่งนาเป้าหมายของโมก็คือกระท่อมนั่นกระท่อมหลังนั่นก็คือว่าโมจะไปนั่งเล่นแต่ว่าคือรถโมเขาบ่ฮอดเพราะว่าทางมันเป็นขี้ตมถ้าเขามาโมคิดว่ามันต้องได้แบบเอารถมายกแน่เลยเป็นจั่งใดทุกคนเฮ็ดเพจนี่บ่แม่นว่าบ่เมื่อยเด้เฮ็ดเพจกันนี่ก็คือเมื่อยแต่ว่ามันได้เฮ็ดในสิ่งที่เรารักเราก็จะแบบ happy มีความสุขถึงเมื่อยเราก็เมื่อยในความที่แบบเรามีความสุขเราม่วนหยังประมาณนี้เนาะทุกคนถึงแล้วโอ๊ยคุ้มค่าที่เดินมาอยู่นะสวยมากเลยทุกคนกระท่อมน้อยคอยรักย่างมาประมาณ200เมตรคือโมแบบมักบรรยากาศแบบบ้านๆมักบรรยากาศแบบทุ่งไร่ทุ่งนาอหย่างประมาณนี้นะถึงแล้วนะคะนี่คือกระท่อมน้อยที่เราจะมานั่นเองนะคะเราจะมานั่งสักแป๊บหนึ่งตอนนี้ก็ประมาณเกือบ1อาทิตย์แล้วที่โม ได้ใช้การ์นิเย่สามสีนี่ทุกคน ทุกคนจะเห็นได้ว่าโมแบบพยายามถ่ายทุกคนเห็นว่าได้ใช้ต่อเนื่องอีหลี แล้วก็ผลลัพธ์ก็คืออยู่เทิงหน้าโมเลย ก็คือหน้าโมรู้สึกว่าหน้าโมดีขึ้น หน้าโมแบบฮอยดำจากสิวมันจางลง โมเชื่อว่าทุกคนถึงแม้จะหน้าสิวปานใด เอ้ย ทุกคนถึงแม้จะหน้าใสปานใดก็ต้องหน้าแบบมีฮอยสิวแหน่จักหน่อย ก็แนะนำให้ใช้เลยทุกคน มีแบบว่าหวานๆหอมหวาน ผู้ใดที่แบบว่ามีฮอยสิวฮอยหยังก็ลองเอาไปใช้เบิ่ง เห็นของโมมันก็จางลงคัก อันนี้ก็คือโมสิเป็นคนที่บ่ค่อยมักแต่งหน้าหนา โมสิแบบทาแบบบางๆ ก็จะเห็นว่ารอยสิวจากที่สองสามมื้อที่แล้วที่เฮามาทาครีมอะ ก็จะเห็นว่ามันมีฮอยชัด แต่ว่าตอนนี้มันก็เริ่มดีขึ้นแล้ว ก็จางลงหลาย ผลลัพธ์ก็ค่อนข้างโอเคเลย กับราคาแค่แบบหลักสิบ เฮ็ดให้หน้าเฮาดีขึ้นปานนี้ก็ใช้ต่อไปเรื่อยๆ ก็จากที่โมได้บอกไว้ว่าโมจะมีทริคการใช้ก็คือสลับกันใช้ ใช้คู่นี้ ใช้นี่ ใช้คู่นี้ แล้วแต่มื้อ แล้วแต่สถานการณ์ของผิวตอนนั้น ทุกคนก็ลองเอาไปปรับ เอาไปลองใช้เบิ่ง สลับกันใช้ไปมา แล้วก็ใช้อย่างน้อยก็มันต้องใช้ 3-4-5 มื้อเป็นอาทิตย์จั่งจะเห็นผล คือของโมอาทิตย์หนึ่ง ราวๆอาทิตย์หนึ่งก็ถือว่าเห็นผลชัดเจนเลย ถ้าผู้ใดที่สนใจสองสีนี้ สีเหลืองกับสีชมพู ซองละ 29 บาท สีแดงเนี่ยจะซองละ 39 บาท แพงกว่า 10 บาท แต่ก็ถือว่ายังอยู่ในราคาที่แบบหลักสิบ ราคาที่แบบว่านักศึกษาซื้อได้ ผู้ใดที่ลองแล้วผลลัพธ์เป็นจั่งใดก็อย่าลืมมาบอกให้โมฟังนำเด้อค่ะ ผู้ใดแบบมักสีใด มักกลิ่น หรือว่าผลลัพธ์ที่แบบใช้แล้วออกมาเป็นจั่งใดก็มาเม้าท์มอยคุยกันได้กับโมเด้อค่ะ คลิปหน้าโมจะพาไปไสก็ฝากให้ทุกคนติดตามแหน่เด้อ หรือว่าผู้ใดที่อยากให้โมทำคอนเทนต์ประมาณใด ทำคอนเทนต์แบบใดก็สามารถคอมเมนต์บอกกับโมได้ตลอด เดี๋ยวโมจะพยายามเข้าไปตอบ แล้วก็จะนำคอนเทนต์ที่ทุกคนเสนอมาไปปรับใช้เฮ็ดออกมาให้ทุกคนได้เบิ่ง มื้อนี้โมก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเด้อค่ะ ว่าสินอนเล่นจักงีบสิได้บ่บุ ไปเหยียบฮังมดแล้ว น่าจะต้องแบบไปแล้วล่ะ คือแบบไต่ขึ้นขาโมพึบๆๆเลย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามเด้อค่ะ มื้อนี้โมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย